ยินดีต้อนรับกลับสู่ Battle Beast Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในยานเกราะลำเลียงพลที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพบกไทย นั่นก็คือ BTR-3E1 ยานเกราะที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเคลื่อนที่อย่างคล่องตัว อานุภาพการยิงที่รุนแรงและความสามารถในการปรับตัวต่อทุกสนามรบในยุคใหม่ BTR-3E1 ไม่ใช่แค่ยานพาหนะสำหรับลำเลียงกำลังพล แต่มันคือป้อมปราการเคลื่อนที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูจุดเด่น ประสิทธิภาพการรบและเหตุผลว่าทำไมยานคันนี้ถึงกลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพไทย BTR-3E1 คือยานเกราะลำเลียงพลล้อยางแบบ 8x8 ที่ได้รับการพัฒนาโดยสำนักออกแบบ KMDB ในยูเครนแม้ว่าโครงสร้างภายนอกจะคล้ายกับ BTR-80 จากยุคสหภาพโซเวียต แต่ BTR-3E1 นั้นเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดไม่ใช่การปรับปรุงจากของเดิมยานคันนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรับมือกับสงครามในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง ประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานต่างชาติรายสำคัญของ BTR-3 โดยเริ่มจัดหายานรุ่นนี้ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2010 และปัจจุบันมียานประจำการกว่า 200 คันทำให้ BTR-3E1 กลายเป็นหัวใจหลักของหน่วยทหารราบยานยนต์ในกองทัพบกไทย ยานบางส่วนถูกประกอบภายในประเทศโดยความร่วมมือกับบริษัทชัยเสรี ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจด้านการป้องกันประเทศของไทย BTR-3E1 สามารถบรรทุกทหารพร้อมอาวุธได้ 9 นาย และลูกเรืออีก 3 นายแต่สิ่งที่ทำให้ยานลำเลียงพลคันนี้โดดเด่นไม่ใช่แค่ความจุ แต่เป็นอาวุธที่มันติดตั้งมาด้วย ป้อมปืนชาเทอม M ที่อยู่ด้านบนติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร รุ่น ZTM1 ซึ่งเทียบเท่ากับรุ่น 2A72 ของรัสเซียสามารถยิงได้ถึง 330 นัดต่อนาทีและมีระยะยิงมากกว่า 2 กิโลเมตร นอกจากปืนหลักแล้ว BTR-3E1 ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร และระบบขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง ซึ่งทำให้มันสามารถสนับสนุนการรบทั้งในระดับแนวหน้าและระยะไกลได้อย่างครบถ้วน ถือว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากสำหรับยานเกราะลำเลียงพล ระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังของ BTR-3E1 ใช้รุ่น Barrier ที่ผลิตในยูเครนหรือระบบที่เข้ากันได้อื่นๆ ขึ้นอยู่กับรุ่นการส่งออกขีปนาวุธเหล่านี้สามารถทำลายรถถังหรือเป้าหมายเสริมเกราะได้ไกลถึง 5 กิโลเมตร เพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายหนักให้กับหน่วยทหารราบโดยไม่ต้องพึ่งรถถังหลักเสมอไป ในด้านเกราะป้องกันตัวถังของ BTR-3E1 ได้รับการออกแบบมาให้ทนต่อกระสุนเจาะเกราะขนาด 7.62 มิลลิเมตร และสะเก็ดระเบิดทั่วไปแม้ว่าจะไม่สามารถต้านทานการยิงตรงจากปืนใหญ่ของรถถังได้ แต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจในสงครามความขัดแย้งต่ำหรือการต่อต้านกองกำลังไม่ประจำการ ยานยังสามารถติดตั้งเกราะเสริมเพิ่มเติมได้ตามภารกิจ และมีเครื่องยิงลูกระเบิดควันเพื่อพรางตัว รวมถึงระบบป้องกัน NBC สำหรับสถานการณ์นิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ BTR-3E1 ยังโดดเด่นในด้านความคล่องตัวใช้เครื่องยนต์ดีเซลดอยซ์กำลัง 320 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ 100 กิโลเมตร ชั่วโมง พร้อมระบบกันสะเทือนอิสระและระบบเติมลมยางกลางที่สามารถปรับแรงดันลมได้ขณะวิ่งผ่านพื้นที่ต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถว่ายน้ำข้ามแม่น้ำหรือบ่อน้ำได้โดยไม่ต้องเตรียมการล่วงหน้า ด้วยใบพัดน้ำที่ติดตั้งอยู่ด้านท้าย สามารถลอยตัวและว่ายน้ำด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในภูมิประเทศแบบไทย ภายในของยานมีการจัดวางแบบมาตรฐาน คนขับอยู่ด้านหน้าเครื่องยนต์อยู่ตรงกลางและห้องทหารอยู่ด้านหลังทหารสามารถลงจากรถได้ผ่านทางประตูด้านข้างหรือช่องเปิดด้านบน ยานบางรุ่นในไทยยังถูกดัดแปลงเป็นยานบัญชาการ รถพยาบาลหรือยานยิงครกซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของแพลตฟอร์มนี้ ในการปฏิบัติภารกิจจริง BTR-3E1 แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการฝึกผสมกับกองทัพต่างชาติ การลาดตระเวนชายแดน หรือการรักษาความสงบภายในประเทศ มันสามารถเคลื่อนที่ในอุณหภูมิสูง ปืนสามารถยิงได้ในขณะเคลื่อนที่ และสามารถผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบากอย่างป่าเขาได้สบาย หนึ่งในเหตุผลหลักที่ประเทศไทยเลือก BTR-3E1 คือความคุ้มค่าของราคาเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ ระบบอาวุธและการป้องกันอยู่ในระดับใกล้เคียงกับยานเกราะจากตะวันตก แต่มีราคาย่อมเยาวกว่าและยังสามารถผลิตหรือประกอบภายในประเทศได้ ซึ่งช่วยให้ไทยมีความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ แม้จะมีปัญหาความขัดแย้งในยูเครนในช่วงหลัง แต่ประเทศไทยยังสามารถดูแลและบำรุงรักษายาน BTR-3E1 ได้อย่างต่อเนื่องประสบการณ์จากการใช้งานยานรุ่นนี้ยังช่วยเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้แข็งแกร่งขึ้นด้วย โดยสรุป BTR-3E1 รุ่นปี 2026 ยังคงเป็นยานเกราะหลักที่สำคัญของกองทัพไทย ด้วยความเร็วอานุภาพและความยืดหยุ่นที่ยอดเยี่ยมมันคือยานเกราะที่พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในสงครามยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจสู้รบการรักษาสันติภาพหรือการช่วยเหลือผู้ประสบภัย หากคุณกำลังรับชมจากประเทศไทยหรือที่ใดในโลก BTR-3E1 คือเครื่องพิสูจน์ว่ากองทัพยุคใหม่ต้องการอะไรบ้าง อานุภาพความคล่องตัวและความปลอดภัยและสำหรับกองทัพบกไทยมันไม่ใช่แค่ยานเกราะแต่มันคือกำลังสำคัญ ขอบคุณที่รับชม Battle Beast Thailand อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณอยากให้เรานำเสนอรถรบคันไหนต่อไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยแข็งแรงและพร้อมรบเสมอ